สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเนื้อเรื่องของพี่โตตอนที่หก พี่โตของเราตอนนี้ ผมให้มาใส่หน้ากากทองคำของ ฟาโรห์ตุตันคาเมนนะครับ <laughs> ใส่ดูเท่ๆสักตอนหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้อธิบาย ข้อเท็จจริงไป ก็ยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับ ที่ดำเนินผ่านมาแล้ว โอเคครับ เราก็ทำ quest ต่อไปหาคนที่โรงแรมเมืองซานโตโดมิงโก โอ้ เพลงคลาสสิก ผมชอบเพลงนี้มากเลย มันแจ๊ส อ่า ให้ฉันถามอะไรสักอย่างได้ไหม โอ้ มาเจอ <laughs> มีหมาด้วย โอ้โห น่ากลัวจังเลย โอ้ ดุจัง โอ้ อะไรอะไรเนี่ย <laughs> พี่โตเรา อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เลโอซิโก้ นั่งลง อืม มันสั่งหมาด้วย <laughs> คุณหมายความว่ายังไงกับสิ่งนี้เนี่ย อ่า ผมต้องขอโทษด้วย ชื่อวัสโกเนสเด เบ บูนะ ผมไม่รู้อ่านถูกป่ะเนี่ย อ่านไปตามนี้ก่อนนะครับ วัสโกแล้วกัน อ่า หมาของฉันเนี่ย มันเข้าใจผิดนะว่าคุณเป็นเหยื่อ <laughs> เป็นเหยื่อเหรอ หมาของผมชอบเนื้อสดๆเลย มันก็คงยากที่จะ control ความ ดุร้ายของเขานะ แต่ว่า เขาก็เป็นหมาที่ น่ารักเลยทีเดียว <laughs> คุณก็ คงไม่เคยมีโอกาส ถ้าคุณได้เข้าใกล้มัน <laughs> ใครอยากจะเข้าใกล้ เอาละ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าถึง หรือว่าต้องการจะมาเป็นเพื่อนกัน <laughs> โอ้ไม่หรอกครับ พี่โตเราบอก คนที่ต้องการจะมาเป็นเพื่อนกับหมาที่ดูน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย <laughs> เอาละไหน ถ้าผมจะพบใครสักคนหนึ่งซึ่งจะสามารถ วิเคราะห์แผนที่นี้ได้ครับ แผนที่เหรอไหนลองแสดงให้ฉันดูสิ วาสโกพูด ถ้า คุณสามารถอ่านแผนที่ได้เลยครับ เอ๊ะ หมายความว่าฉันดู โง่เง่าเลย <laughs> เลโอซิโก้ ได้เวลาล่ามันแล้ว <laughs> พูดอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพระเจ้าช่วยกล้วยทอด จะเป็นจุดจบของนักผจญภัยหรือเปล่าเนี่ย พูดพูดผิดหูนิดเดียว แย่เลย ฉันคิดว่า มันจะ ต้อง ดูแล จะถูกกัดโดยเจ้า หมาน่ากลัวเนี่ย อ่าคนนี้ผมได้เป็นเมดด้วยนี่ โจเอเขาชื่อโจเอเหมือนกันนะโจเอพอนเดริโอซึ่งตัวตนจริงเขาจะเป็น ลูกเรือที่มากับ กัปตันโคลัมบัสนะครับซึ่งในเกม เขาจะเป็น superior mate ซึ่งได้ได้ยากเหมือนกันนะครับเกมเขาเกลือสุดๆเลย ผมก็เลยลองทีหนึ่งก็จะได้คนนี้มาแทนแต่ก็ ความสามารถพิเศษของคนนี้เขาจะมี เรื่องด้านผจญภัยแล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือเขาจะชนเรือได้ทุกลำในบริเวณที่เขาชนนะ Ram Attack อืม โจเอเขาบอกว่าโรซิโอหยุดเลยเรียกหมาหยุดนี่เจ้าของตัวจริงเหรอ อ๋อ อ๋อนั่นก็หยุดไว้ก่อน อ๋อ มีคนอ่ะ เจ้านายตัวจริงเหรอ อ่า ก็คงจะสนุกที่ได้ดูนะ โจ ชัวก็บอกว่า ชัวพร คุณก็ ชอบสนุกกับเหยื่ออย่างนี้เหรอ มันก็จะเป็น จุดที่จะต้องเสียพลังงานที่นี่นะ ฉันสนับสนุนว่าคุณพูดถูกนะ นั้นแล้วก็สงวนพลังงานเลยสำหรับหาเงินดีกว่า <laughs> โชคดี อะ หาเงินหาทองคุณพูดถึงอะไรล่ะ วาสโกก็บอกว่า ฉันไม่สามารถ บอก ธุระของฉันที่เป็นความลับได้หรอกนะ ดังนั้น คุณรู้เรื่อง เมืองทองคำเอนโดราโดหรือเปล่า อ่า ชัวพรก็จะบอกว่า มันยากนะที่จะหานักผจญภัยในแคริบเบียน ซึ่ง ไม่ได้สนใจเมืองทองคำเอนโดราโด วาสโก ก็บอกว่า คุณก็มาเล่านิยายที่นี่เพื่อจะพบ เอนโดราโดอย่างนั้นเหรอ พี่โตเราบอกว่า พวกเราจริงๆ แต่ว่า ในช่วงขณะนี้เนี่ย ผมกำลังพุ่งความสนใจไปตำแหน่งที่ตั้ง ที่อยู่แผนแผนที่ไปนี้ อืม เออ ไหนลองดูสิ อ่าชูอพรก็ว่า นี่มันดูเหมือนจะเป็นอ่าวซึ่งมีลักษณะใกล้กับเมือง มาลาไคโบนะ เมืองท่ามาลาไคโบ มันอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงลงไปทางใต้จากที่นี่อ่ะ อ่าตรงลงไปทางใต้ ขอบคุณมากครับ เอาละพวกเราก็คงได้เวลาไปต่อแล้ว อ่าคอนติเราพี่โตเรารีบวิ่งออกมาจากโรงแรมแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว เทคเทคเออ เหมือนว่าพวกเขาจะลืมบอก พูด say goodbye กันกับเรานะ เดโอซิโก เรา จะทำอะไร กับคนหยาบคายเหมือนพวกเขาอะ โอ้โห มาเลย อ่าถูกต้องแล้ว ได้เวลา สังเวย หาเหยื่อมาให้ <laughs> โอ้โหมีเสียงหมาตามมาด้วยโอ้ พวกเราดูเหมือนว่า เกือบจะตายเพราะหมานั่น <laughs> ดีแล้วล่ะ พวกเราก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วเราก็ต้องจัดการที่จะหาที่ตั้งตำแหน่งของ สมบัติในแผนที่ โอ้มันคงจะเยี่ยมยอดเลย นั้นเรา ไปดินแดนใกล้เมืองบาลาไคโบ และหาเหรียญตาทองคำ เอาครับเราก็ สำรวจดินแดน ในตำแหน่งที่ตั้งของแผนที่นะครับ มาดูแผนที่นะครับที่เราลงมาจากเมืองซานโตโดมิงโกในทะเลแคริบเบียน อ่ามันก็จะมุ่งหน้า ตืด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 ลงมาเมืองท่ามาลาไคโบข้างล่างเนี่ยครับในอ่าว ถึงตำแหน่ง หมายหมุดสีแดงแล้วก็ทำการสำรวจนะครับ เอาละเรามาถึงดินแดน แถว ที่ตั้งตำแหน่งของเหรียญตา ทองคำแล้ว อ่าก็ก็จะสอน ให้มากดสำรวจนะครับดินแดน โอ้สวยงามเลยมีภาพแบบนี้ให้ดูด้วย พี่โตเราบอกว่า จาก จุดตรงนี้ ก็จะเป็นตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ซึ่งมันจะต้องอยู่ในบริเวณแถวนี้แหละ คามิโลก็บอกว่าพวกเราจะตามแผนที่ไปแต่ มันคุณคิดคิดว่า เหรียญตราทองคำมัน จะอยู่จริงๆหรือเปล่า มีอยู่จริงเปล่า พี่โตเราบอกว่า เราก็ต้องทำการขุดสำรวจ หาดูนะ หลายนาทีต่อมา อ่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเนี่ยคามิโลพูด พี่โตบอกว่า เราลองขุด ดูพื้นที่อื่นดู หน่อยสิ แล้วก็ หลายนาทีต่อมา <laughs> คามิโลบอกว่า คิดว่าเจ้าของโรงแรมเขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย ผีโตคนผีไม่เคยแพ้แพ้ ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เราต้องพยายาม สำรวจดูจนกระทั่งเราต้องพบบางสิ่ง หลายนาทีต่อมาไม่ยอมแพ้เราต้องชนะเราต้องหายได้นี่คือ positive thinking <laughs> คิดบวกพี่พี่โต ดูดูดิฉันได้อะไร ฮะ เยี่ยมเลยไหนต้อง ดึงขึ้นมาดูสิ อ่าหลายนาทีต่อมาอีกโอ้โหนานแล้วนะเนี่ย พวกเราเราได้มันแล้ว มันเป็นเหรียญทองคำจริงๆด้วยที่ถูกฝังไว้ที่นี่ อ่า ความลึกลับอีกอย่างหนึ่งก็ได้รับการเปิดเผยแล้ว เก็บไว้ ในที่ปลอดภัยจนกระทั่งเรา ไปเมืองท่ามาลาไคโบนะ อ่าฟังดูดีสำหรับฉันเลย โอเคก็ดู quest ครับ ไปเมืองมาลาไคโบครับ มาถึงเมืองมาลาไคโบแล้วครับไปที่โรงแรม อ่าคามิลูก็บอกว่า พี่โต ไหนให้เราดูให้ฉันดูเหรียญตาทองคำ อ่า นี่ ลองดูสิ มันเป็นงาน ที่ปานีตเลยนะ แล้วใช่ไหม แล้วก็ดูเปล่งประกายด้วย คุณคิดว่า เอนโดราโดมันจะมีส่วนในการนำไปสู่ขุมทรัพย์ไหม ของชิ้นนี้นำไปสู่ขุมทรัพย์ไหมเอออาจจะนะ อืม พี่พี่โตเราบอก พี่โต นั้นเราไปเป็นคนแรกที่จะไปค้นพบเมืองทองคำเอนโดราโด ใช่เลย และเราจะพบมันอย่างไม่ต้องสงสัย เราจะพบตำนานเมืองทองคำ ซึ่งเราจะได้กลายเป็นนักผจญภัยที่แท้จริง โอเค ต่อไปนี้เราจะไปไหนต่อดีแล้วเนี่ย คามิโลก็บอกว่าเราควรจะกลับไปที่เมืองลิสบอนนะ เราคงมีบางสิ่งที่จะต้องรายงานกลับ ใช่ แล้วเราไปกันเถอะ โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ ไปเมืองลิสบอน
What are you here for? A bed or a meal?